สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ อ่ะ รอบที่ผ่านมาของเรานี่ ดูเลยนะคะว่า สี่ ดี ได้อะไรนะคะ อาเซียนได้อะไรนะคะ สามัคคีวีได้อะไรนะคะ ดูได้เลยนะคะ มาตามนี้ไหม อืม นะคะ ได้ เก้า สอง สาม สาม ศูนย์ แล้วก็ได้ สี่ สาม นะคะทุกคน ปกติเราจะให้ หนึ่งศูนย์ นะ แต่เมื่อวานนะมันไม่มีศูนย์อยู่แล้ว เราก็เลยไม่ได้เจาะ หนึ่งศูนย์ ให้นะคะ อืม ประมาณนั้นนะ เห็นไหม สี่ ดี ได้ สี่ศูนย์ นะคะ สี่ศูนย์ แบบเน้นด้วยนะคะ ปากกาสีแดงก็คือเน้นนะทุกคน เห็นไหม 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 ฮ่าฮ่า บ่น่าเชื่อเนาะ บ่น่าเชื่อว่าสิได้ประมาณนี้นะพี่น้อง ดูซิ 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 แนวทางที่ให้นะคะ ไม่ก็ ก็ไม่การันตีนะคะ ว่าจะมาทุกครั้งหรือว่าทุกรอบนะคะ ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะทุกคน ถ้าใครไม่เข้าใจให้ไปย้อนคลิป ย้อนคลิปนะ ย้อนคลิปของเรานะคะ ของเมื่อวานนะ ไปย้อนได้นะคะ อ่ารอบต่อไปกันเลยนะคะ ถ้าใครอยากได้หุ้นที่มากกว่านี้นะคะ ก็ให้เข้ากลุ่มนะคะคน แล้วก็ลงไม่กี่หุ้นนะในนี้นะ ลงแต่กลางคืน กลางวันเราไม่ค่อยมีเวลานะคะ อยากให้ลงให้ทุกๆหุ้นนะ แต่ว่าไม่มีเวลา คำนวณก็ปวดหัวแล้วนะทุกคน ต้องมาทำคลิปอีกแบบอะไรเงี้ย ก็เลยแบบไม่ได้ลงให้นะ มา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  รอบต่อไป เข้ากลุ่มมาได้ทุกหุ้นเลยนะคะทุกคน มีให้ทุกหุ้นเลยนะสำหรับการเข้ากลุ่มของเรานะนี่นะวันนี้ไปสี่สามจ้า สี่สามก็ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด สามสอง สามหก สามเก้าจ้า สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด สามสอง สามหก สามเก้าจ้าที่จริงเรามีสี่เราไม่จำเป็นจะต้องเจาะสี่ก็ได้นะคะ แต่ว่าอยากเจาะให้นะนี่นะคะ อืม ก็อะไร ไม่มีหนึ่งสามเจ็ดสามนะคะ เพราะว่ามีมีรูดสามอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยไม่ได้อันนี้ให้นะ ค่ะ ดูให้ดีนะคะ ดูให้ดีนะคะ ฮะ
เดี๋ยว
วินอะไรดี วันนี้มีเป็นเด่นอยู่แล้วนะ เด่นหนึ่งเจ็ดอยู่แล้วนะคะ วิน โอ้ยทำไมหนาวหนาว ฝนตก หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหกนะคะหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหกนะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหก สำหรับตัวเด่นนะสำหรับตัวเด่นนะคะ อันนี้เน้นอะไร โอ้ อืม ชอบวินก็ไปวินนะคะ ทุกคนชอบวินก็ไปวิน ไม่ชอบวินก็ไม่ต้องวินนะ ชอบสีไหนไปสีนั้นพูดง่ายๆเลยค่ะ ชอบสีไหนให้ไปสีนั้น <coughs> ชอบสีแดงชอบสีเขียว ชอบสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยทุกคน <coughs> ชอบแบบไหนให้ไปแบบนั้นน่ะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะทุกคนจ๋า นะคะ นี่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  ถ้าจะไปแค่ <coughs> สี่ ถ้าจะไปแค่สี่เอ่อ อะไรนะสี่กับสามก็สี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดสามสองสามหกสามเก้านะสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดสามสองสามหกสามเก้านะคะ ทุกคน ประมาณนั้นแหละนะคะ แนวทางของเราก็ ชอบตามนะคะ ไม่ชอบก็คือผ่านได้เลยนะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ทุกคน แต่เด่นนะมาทุกวันนะทุกคน เด่นนะมาทุกวัน มายังไงแค่นี้นะมาทุกวันค่ะ นะนะ นี่นะคะ นี่นะคะ เมื่อวานก็ปังอยู่นะ ปังอยู่นะเมื่อวานนะคะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ปังๆนะคะ